ศึกษาให้ดีนะลูกนะเรื่องเปรตเนี่ย ยูนิฟอร์มนี้เนี่ย ของเขาเซตโปรแกรมเอาไว้เลยเนี่ยรูปร่างอย่างนี้ และเขาก็จะต้องมีเซตโปรแกรมเอาไว้ในตัว ไอ้รูปร่างไอ้ชนิดนี้ มีทั้งภพมีทั้งวัฒนธรรมของเขา วัฒนธรรมของเปรตขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี ความเป็นอยู่อาหารอะไรต่างๆแล้วก็บังคับมนุษย์ เซตโปรแกรมบังคับไว้ ให้มนุษย์ทำบาปกรรมชนิดนี้ พอมันตรงกันเข้ามันดูดเข้าหากันเลย เครื่องที่เขาเซตโปรแกรมอยู่ใน รูปกายของเปรตก็เปิดรับมันดูดวุบไปเป็นเปรต นี่เป็นเรื่องราวที่จะต้องศึกษากันอีกเยอะแยะ น่าสนุกน่าตื่นเต้นทีเดียวแหละ เอามาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตตาเหลือกเหลือง เหลือกได้เหลืองด้วย ตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น และก็กลิ่นไม่พึงปรารถนาเนี่ย อือกระเซาะกระเซิงตาเหลือกเหลือง มีความทุกข์ทรมานหิวโหยเป็นปกติทีเดียวแหละ เปรตที่จะมีความหิวนะ หิวกระหาย ไม่มีวันสิ้นสุดเลยทุกข์ทรมานมา ทุกข์จังเลยเนี่ย เรามาดูบุพกรรมเขา เดิมนะเป็นภรรยาของอุบาสกท่านหนึ่ง พ่อบ้านนะมีศรัทธา แต่ตัวเองไม่มีศรัทธา พระมาบิณฑบาตตาบ้านก็ไม่ยอมทำบุญ บุญมาถึงบ้านแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่เปิดใจรับ เสียดายตระหนี่ ไม่เห็นคุณค่าของการทำทาน เห็นว่าพระนี่ขี้เกียจ ฉันแล้วก็เดิน เดี๋ยวก็ยืนเฉยๆเดี๋ยวก็นั่งเฉยๆเดี๋ยวก็นอนเฉยๆ ไม่เห็นทำอะไรเลย เนี่ยมีความคิดอย่างนั้นไม่อยากสนับสนุนคนเกียจคร้าน โดยหารู้ไหมว่าพระท่านกำลังทำงานที่แท้จริง งานหยุดนิ่งคืองานที่แท้จริง ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรแต่กำลังทำงานที่ยิ่งใหญ่ นี่เพราะความไม่เข้าใจแล้วก็ มองไม่เห็น อนาคต เพราะถูกบดบังเอาไว้ ในเรื่องภพชาติ ไม่รู้เรื่องเหตุเรื่องผล ของบุญที่จะกระทำ ก็เลยขับไล่ ตรงข้ามกับสามีไปวัด สามีเนี่ยโอ้ยหน้าเลื่อมใส เจอพระแล้วเลื่อมใส พอสามีกลับบ้าน ก็สวมวิญญาณ เป็นอาจารย์เมีย อบรมสั่งสอน ให้บ่อยๆได้ยังไงเนี่ยนี่อีก็เคยอีก็มาบ่อยเลย นี่อีไม่ได้ทำมาหากินอะไรเนี่ย นี่อาจารย์เมียกำลังอบรมสั่งสอน เป็นประจำเลยเนี่ย พ่อบ้านก็เป็นคนใจดีใจดีใจงามก็ไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงอะไร พยายามจะดูช่องทางว่า จะอบรมสั่งสอน อาจารย์เมียได้ไงก็ไม่ได้ช่องสักที เพราะว่าอาจารย์เมียพูดซะ อย่างนี้ต้องให้ อาจารย์ง่อยดีดกรวด ไม่ได้ขี้แพ้เข้าปากเนี่ย แต่พอดีเนื้อเรื่องก็ไม่ได้บอกเอาไว้เนี่ย ตายแล้วก็เลยมาเหลือกเหลือง อย่างนี้ อ่าเห็นไหม ตาเหลือกเหลืองใช่ไหมว่าเวลามองพระหรือมองพ่อบ้านก็ดีเนี่ย ค้อนควักเหลือกเหลือง ทำตาอย่างนั้นแหละ อ่ามาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตหญิงงามเมือง ถ้าชื่อพื้นบ้านกับเปรตหญิงแพทย์สยา อย่าไปนึกว่าเขากำลังเต้น จังหวะอะไรสักจังหวะหนึ่ง ตัวผอมสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นเลยเนี่ย ที่ต้องทำท่าเหมือนเต้นอย่างมัน ร้อน กระวนกระวายทุรนทุรายเนี่ย ก็เต้นอย่างเงี้ย บุพกรรม ตอนที่เธอเป็นมนุษย์นั้นน่ะเธอเป็นหญิงงามเมือง หรือโสเพณี สมัยก่อนเขาเรียกหญิงงามเมืองจริงๆนะ คือถ้าใครสวยในยุคนั้นนะโอ้ย เขาจะไปแย่งกันนะโอ้ทั้งเศรษฐีทั้งพระราชาเนี่ย ก็เลยมีกติกากันว่าตั้งเป็นของกลางดีกว่า ถ้าใครต้องการก็เสียค่าบริการ นั่นมันมีมาตั้งนานแล้ว แล้วเธอก็ รูปร่าง หน้าตาอืมดูกันแล้วกัน นี่ เป็นเรื่องราว ตอนเป็นมนุษย์ เนี่ยเป็นหญิงงามเมืองอยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง แต่ เหมือนกันเลย มีพระมาบิณฑบาต ตัวก็มีความตระหนี่ ไม่มีศรัทธา ไม่ทำบุญให้ทานแถมยังไล่ พระก็ไม่ว่าอะไรเอาบุญมาให้แล้วไม่เอาก็ ไป บ้านอื่น ที่เขามีบุญญาลาภจะได้บุญ นี่ก็ไปอย่างนี้ ตัวไม่ทำยังไม่พอนะ เห็นใครทำบุญ ที่วัดผ่านมาเนี่ยจะถือของไปวัด ห้ามไว้อีกนะ ทั้งๆที่เขาก็พยายามชวนให้อนุโมทนาบุญนะ ไม่อนุโมทนาบุญ แถมห้ามด้วย แล้วก็บอกจะไปทำทานเองไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย พระน่ะขี้เกียจ ไม่ได้ทำมาหากินอะไร วันๆอยู่เฉยๆเลยกลายมาเป็นอย่างนี้ เพราะตระหนี่ ไม่ทำเองแล้วก็ห้ามคนอื่นก็ทำนี่เห็นไหมจ้าเนี่ยตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นเลยมีความทุกข์ทรมาน เดือดร้อนมากหลังจากขึ้นมาจากมหานรกแล้วนะ มาเป็นเปรตอย่างนี้ อ่ามาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรต ขนเข็ม คือขนน่ะเป็นเข็ม แต่เข็มนั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นในเนื้อของเปรต ที่ลุกเป็นไฟ ทะลุผิวหนังแล้วก็ลอยไปในอากาศ แล้วก็แทงชึกลงมาเหมือน กำลังเย็บผ้างั้นแหละ แต่ว่าไม่มีด้าย มันลอยแล้วก็ชึกลงไป เนี่ยทั้งแหลมทั้งร้อนนะ ร้อนด้วย ทุกข์ทรมานมาก นี่เป็นเศษกรรมนะส่วนจะใช้ไปแล้วในมหานรก เนี่ยทุกข์ทรมานทีเดียว อันนี้อยู่ในเปตโลก มีวิบากกรรมอะไรจ๊ะ พูดส่อเสียดทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันยุให้เขาทะเลาะกัน ว่ากันไปว่ากันมาเนี่ยนั่นก็นึกว่าจริงเลยไปทะเลาะกันเลยเนี่ยลุยกันเลย ก็เลยมาเป็น เปรตขนเข็ม นี่พูดจาก็ทะเลาะกันส่อเสียดเนี่ย คือมีเวลาว่างมาก ใช้ปากเป็นทางมาแห่ง วิบากกรรมอกุศลกรรม ปากนี่สำคัญนะ พ่อแม่ให้มานี่เขาเอาไว้ให้มาสร้างบุญสร้างบารมี นอกจากกินดื่มเคี้ยวบ้วนและอะไรแล้วเนี่ย ต้องเป็นทางมาแห่งบารมีใช้กันให้เป็นเป็นทีเดียว ถ้าใช้ไม่เป็นแล้วก็มีสิทธิ์ไปอบาย ไปโดนอย่างนี้มึง เรื่องของปากเหมือนกัน เปรตผิวเป็นทองคำ มีรัศมีทีเดียว แต่ตัวไม่สวยหรอกเป็นเปรตผิวหนังกำพร้าสวย แต่ว่ามีหนอนเต็มปากปากเน่า
โอ้
ปากดีใช่ไหม
ดีครับ
อ่าไปชวนคนมาสร้างบุญ เขาไปทำบุพกรรมอะไรมา ผิวทองคำ
ถือ ถือศีล
อ่ะทำไมผิวถึงสวย
รักษาศีล
แล้วทำไมหนอนออกจากปาก
ปากไม่ดี
ปากไม่ดี
<laughs>
ถูกต้องจ้ะ
โอ้โห
ถูกต้อง นี่อดีตเคยบวชเป็นพระ มักใหญ่ไฟสูงอยากเป็นเจ้าอาวาส ก็แคนดิเดตกันระหว่างพระเถระผู้ใหญ่ในวัด ซึ่งท่านไม่มีปัญหากันเลย แต่องค์นี้ก็ ก็ไม่ได้เป็นพระเถระอะไรหรอกแต่ว่า อยาก จะได้ ตำแหน่งเจ้าอาวาส ยุให้พระเถระทะเลาะกัน บาปนะลูกนะเนี่ยอย่างนี้อย่าไปทำ บาปทีเดียว อย่าไปอยากได้เลย สมภารแปลว่าสัมภาระนะแปลว่าผู้แบกโอ้ หนักอึ้งเลยแหละอย่าเป็นอย่างนี้เห็นไหมพอเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ยอือหือ ไปกันคนละทิศคนละทาง ตรงกลางก็สบายอบายอบาย นี่เป็นอย่างนี้นะ แต่ว่า อานิสงส์ที่ถึงยังไงก็ได้บวชเป็นพระคือดีในช่วงแรกๆตอนยังไม่แก่วัดยังเป็นหนุ่มวัดอยู่ พอแก่วัดเข้ารู้สึกรอบจัด ไอ้ตอนรอบยังไม่จัดเนี่ยก็เลยทำให้ผิวเป็นทองคำเนี่ย นี่ไงผิวหนังของพระเป็นทองคำ แต่ว่าจิตใจเนี่ยไม่งามกายเลย ไม่งาม ใช้ปากไปเป็นปากเสียดู หนอนเกิดขึ้นเองโดยวิบากกรรม ในปากนี่เป็นอย่างนี้นะต้องระวังนะ เพราะฉะนั้นความมืดทำให้เราเห็นคุณค่าความสว่างเปตโลกทำให้เราเห็นคุณค่าของสุคติภพ อ่ะเรามาดู เพื่อนบ้าน เปรตกลางทะเลทราย อยู่ในแดนทุรกันดาร แต่ว่าไม่ได้ไปแถวตะวันออกกลางนั่นหรอก มันเป็นอีกภพหนึ่งของเขาเนี่ย แลบลิ้นหอบแหกๆเลย ทั้งหิวทั้งกระหายทั้งร้อนโอ้สารพัด อดอยากลำบากมาก เดิมเป็น เศรษฐีมีทรัพย์มาก แต่ก็ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีศรัทธา เวลาพระมาบิณฑบาตก็ เบรกไว้เลย ห้ามไม่ให้มา แถมด่าว่าไล่ไปอีก เนี่ย เปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤต โอกาสจะได้บุญก็เอาความตระหนี่มาห้ามแล้วมาขวางซะ เลยเป็นวิกฤต ไม่ทำกับพระอย่างเดียวนะ ดู สมณะชีพราหมณ์หรือยาจกเข็นใจมาขอก็ บอกว่าไม่มีเงินไม่ให้ ยังไงก็ไม่ให้ เวลาจะทานอาหารเศรษฐียัง สั่งให้คนใช้ปิดประตูบ้าน เพราะกลัวพระหรือยาจกจะผ่านมาเห็นแล้วจะมาขอ นี่ขนาดนั้น แล้วพอมีข่าวว่าจะมี พระท่าน เดินธุดงค์มา ธรรมจาริกมาในหมู่บ้าน ยังหวงถึงขนาดนี้เนี่ย ไม่ให้พระ ได้ดื่มน้ำได้อาบน้ำบอกชาวบ้านลูกน้อง
โอ้
ให้เอาหญ้าไปถมลงไป ในบ่อนั่นเนี่ย โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ทั้งทั้งบ่อนี่ก็เป็นของสาธารณะนะ ห้ามหมด ไม่ให้พระมาให้ลำบาก แล้วก็ ยิ่งไปกว่านั้นอีก รื้อสะพาน
โอ้
ที่จะข้ามมาหมู่บ้าน ดูให้รื้อหมดเลย ตระหนี่ขนาดนั้น อย่างนี้รวยชาติเดียว ไหนเคยตระหนี่อย่างนี้มึง
ไม่มีครับ
ใครไม่ตระหนี่ อ่ารวย อ่ามาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตทูลอยากเยื่อ เศษขยะเหม็นคลุ้ง เหม็นมากกว่าในเมืองมนุษย์เยอะทีเดียว เปรตแบกของเหม็นอยากเยื่อที่เหม็นเหม็น อ่ะเรามาดูบุพกรรมเขา เป็นสมภาร เจ้าวาดวัดแห่งหนึ่ง แต่เป็นคนตระหนี่ในเสนาสนะ เสนาสนะที่พักอะไรต่างๆนี่ก็เยอะแยะ แต่ก็หวงแหน เจอพระดีๆเนี่ยผ่านมาขอพักสักคืนสองคืนอะไรเนี่ยไม่ได้ ไม่น่าเชื่อนะ เป็นพระเนี่ยเวลาทำบุญได้ได้บุญเยอะ เราทำบาปก็มากกว่าฆราวาส ไปตกมหานรกแล้วก็ขึ้นมา เป็นเปรต เพราะฉะนั้นนี่ พอตนีที่ก็เลยมาเป็นเปรตชนิดนี้ อ่ะมาดูอีกลีลาหนึ่ง เปรตชายงาม เปรตรูปหล่อ ตัวก็เป็นเปรต แต่บนหัวเนี่ยจะมี พวงมาลัยเขาเรียกอะไรมงกุฎ เป็นดอกไม้สีเหลือง ของดอกคูณ หล่อแต่ว่าทรมาน มีความหิวกระหายทุกข์ทรมานทั้งร้อนทั้งสารพัดไปหมดเลยเหมือนกับเปรตทั้งหลายนั่นแหละ นี่หลังจากขึ้นมาจากมหานรกแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้สวมมงกุฎดอกไม้ เรามาดูบุพกรรมของเขาก็แล้วกัน เดิมก็เป็นอย่างนี้ เป็นในพลานสมัยนั้น ยังไม่ไฮเทคใช้ธนูยิงสัตว์ล่าสัตว์เป็นประจำ เพื่อเอาเนื้อมาย่างขาย หาเลี้ยงชีพกันไปวันๆนี่ขายเนื้อย่างขาย เอาชีวิตของผู้อื่นมาเลี้ยงชีวิตตน เพราะเขาฆ่าสัตว์อย่างนี้ นี่ปาณาติบาต
ครับ
ตายแล้วไปมหานรกขึ้นมาเป็นเปรต แต่ที่มีมงกุฎเป็นดอกไม้สีเหลืองเพราะ วันหนึ่งไปเจอดอกคูณเขาก็เอามาร้อยเป็นพวงมาลัยถือไปเรื่อยๆกำลังเพลินๆเจอเด็กน่ารักสองคน กำลังหน้าบวชเป็นสมณเณรเลยเนี่ย
ครับ <laughs>
เห็นแล้วก็รักก็ให้ด้วยความรัก เห็นไหมจ๊ะเนี่ยแค่ให้ดอกไม้ด้วยความรักเอ็นดูเด็กน้อยๆผู้ไร้เดียงสายังมีอานิสงส์ถึงขนาดนั้นนี่ถ้าให้เด็กที่มีศีลสิบเป็นสมณะน้อยเทือกแถวรอกองสมณะใหญ่นี่นะบุญจะขนาดไหน แล้วยิ่งถ้าหากว่า ลูกเณรสมณะน้อยนี่ได้เข้าถึงองค์พระถึงดวงในตัว นี่ถ้าเอาดอกไม้บูชาอย่างนี้นะหมดสิทธิ์เป็นเปรตเป็นชาวสวรรค์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเขาตายแล้วก็เลยมาเป็นเปรตรูปหล่อแต่ว่าหิวโหยทุกข์ทรมานมาก มาดูอีกเปรตหนึ่ง เขาลอยอยู่ในอากาศ มีน้ำเหลืองไหลแล้วก็ไฟลุกท่วมตัว ไอ้ที่ลอยเขาเหาะหนี เปรตพวกนี้มีฤทธิ์นะ เหาะได้โดยวิบากกรรมเหมือนนกนั่นแหละ อันนี้อีกากระไหลจิกตีมันเหาะหนีกันไม่พ้นเลย มีน้ำน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเยิ้มท่วมทั้งตัว เดิมเป็นอย่างนี้ เป็นพระราชินี อัครมเหสี เป็นยอดหญิง แต่พระราชานะมีธรรมเนียมเนี่ย มีสุดที่รักหลายคน มีรักที่สุดนั่งข้างๆนั่นแหละ รักที่สุดหนึ่งคน สุดที่รักหลายคน บางคนไม่ได้เป็นพระราชาก็ยังมีอย่างนี้นะ
ครับ
แอบแอบมีกัน แต่ว่า ความริษยาเนี่ย มันไม่ละเว้นใครเลย แม้แต่อัครมเหสี
โอ้
เพราะฉะนั้นพระราชาโปรดสนมคนไหนเนี่ย มา
อ๋อ
ก็จะเจอถ่านไฟอย่างนี้แหละโดนสาป
อ๋อ
ด้วยแรงริษยา ทำให้เขาเกิดความทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นเปรตที่เห็นอยู่นี่ เป็นอดีตอัครมเหสีนะเห็นไหมจ๊ะว่าไม่เลือก ชนชั้นวรรณะเลย นี่มันเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้น เราจะหนีเรื่อง ความคิดคำพูดและการกระทำไม่พ้น เพราะเราต้องคิดเราต้องพูดเราต้องทำในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่ศึกษานี่นะ คิด พูดทำเนี่ยที่เป็นอกุศลได้ และผลก็คือไปอบาย นี่ดูนะจ๊ะ มันเป็นเรื่องที่เราหนีไม่พ้นเลย เรื่องของกฎแห่งกรรม จะต้องสากันเอาไว้ให้ดีทีเดียว เรื่องนี้ไม่ศึกษาไม่ได้ อย่าดูเบาไม่ได้นะจ๊ะ เราจะได้ อยู่ในสังสารวัฏนี้ได้อย่างภัยและก็มีชัยชนะ